จร 1197 เลย
ครับ
ใช่ค่ะ
นะคะ
ครับในขณะเดียวกันก็ยังมีอีกหนึ่งโครงการดีๆที่อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมได้รับทราบด้วย
ค่ะเป็นอีกหนึ่งโครงการค่ะที่อยากจะให้ทุกท่านนั้นนะคะได้ช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะการปลูกป่าชายเลนวันนี้เนี่ยเรานำภาพบรรยากาศมาฝากกันนะคะเป็นภาพของคู่แม่ลูกค่ะที่ทำกิจกรรมดีๆในช่วงวันแม่แห่งชาตินะคะ
ครับ ครับ
CPF ได้สานต่อโครงการปลูกปันป้องป่าชายเลนชวนชุมชนจิตอาสากว่า 1,000 คนร่วมลงพื้นที่อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรค่ะ
นายวุฒิชัย สิทธิปรีดานันท์รองกรรมการผู้จัดการอาวุโสด้านความรับผิดชอบต่อสังคมและการพัฒนาอย่างยั่งยืน CPF เปิดเผยว่าการดำเนินโครงการปลูกปันป้องป่าชายเลนในจังหวัดชุมพรแบ่งเป็นพื้นที่ปลูกใหม่จำนวน 40 ไร่และพื้นที่อนุรักษ์จำนวน 520 ไร่โดยครั้งนี้นับเป็นครั้งที่ 2 ที่ได้ลงพื้นที่ปลูกป่าชายเลนบริเวณหมู่ 2 ตำบลชุมโค อำเภอประทิว จังหวัดชุมพรจำนวน 30 ไร่คิดเป็นจำนวนพันไม้ 21,330 ต้นซึ่งถือเป็นพื้นที่ปลูกป่าที่ใหญ่ที่สุดในปีนี้ โดยได้รับความร่วมมือจากจิตอาสาชาวบ้านในพื้นที่หน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้บริหารและพนักงาน CPF ตลอดจนครูอาจารย์นักเรียนกว่า 1,000 คนนับเป็นการสร้างความร่วมมือเชิงบูรณาการเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมให้ประชาคมท้องถิ่นร่วมกันดูแลรักษาป่าชายเลนอย่างเข้มแข็งจนเกิดเป็นเครือข่ายความร่วมมือในการดำเนินการเช่นมีกฎกติกาชุมชนป้องป่าชายเลนมีเวรยามอาสาตรวจตราป่าชายเลนเป็นต้น
เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับจากส่วนที่มีการ ทำลายไปส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ทำให้เราเห็นว่าทรัพยากรตรงนี้เนี่ยมันมีความสำคัญต่อชุมชนค่อนข้างมากอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็มองว่าถ้าเรามาทำให้มันเกิดความสมบูรณ์มากขึ้นก็จะทำให้ เกิดระบบนิเวศที่ดีแล้วก็จะทำให้ชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีมากขึ้นจากการใช้ทรัพยากรในพื้นที่ที่มีอยู่
และครั้งนี้ถือเป็นโอกาสดีที่ได้จัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 82 พรรษาโดยการจัดกิจกรรมส่งเสริมความรักความผูกพันแก่เครือข่ายโดยเชิญคู่แม่ลูกมาร่วมทำกิจกรรมปลูกป่าชายเลนเนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติประจำปี 2557
เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจและทำให้แม่กับลูกนั้นได้ทำสิ่งดีๆร่วมกัน
ใช่ค่ะเป็นการเสริมสร้างความรักความผูกพันในครอบครัวด้วยนะคะ
ครับ
ที่สำคัญจะได้ช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
ครับไม่จำเป็นต้องรอวันแม่นะครับจริงๆแล้ววันหยุดเนี่ยก็
ค่ะ
ค่ะ
สามารถไปกันได้ทั้งครอบครัว
ใช่เลยทุกคนสามารถร่วมกันนะคะโดยเฉพาะการปลูกป่าทำได้เขาบอกว่าเราเนี่ยสถิติการตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยสูงมากเพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆปลูกคนละต้น
ครับ
ค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งนะคะในการรักโลก
อืม ครับ
นะคะก็น่าจะดีมากเลยทีเดียวแต่พูดถึงเรื่องของแม่ลูก
ค่ะ
มีกรณีของแม่ลูกอุ้มบุญ
ฮะ ใช่ครับ
วันนี้มีความคืบหน้านะคะหลังจากที่ เด็กวัยเพียง 7 เดือนนะคะที่เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อวันที่ 2 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะวันนี้เนี่ยแม่พาออกจากโรงพยาบาลแล้วและบอกว่าจะไม่มีการตอบโต้ผู้ว่าจ้างอุ้มบุญชาวออสเตรเลียด้านคสช.เองก็เห็นชอบร่างกฎหมายกรณีของการอุ้มบุญในวันนี้ที่มีการประชุมชุดใหญ่ด้วยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดกันต่อค่ะ